ขอกราบอภัยพี่ณวัฒน์แล้วก็มิสแกรนด์ทั้งหมดด้วยนะคะ ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นที่วีแบบ เรารู้เท่าไม่ถึงการ เรายังเด็กไปที่จะ ที่คิดอะไรไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะเราอาจจะคิดผิดพลาดไปวีก็กราบขออภัยขอยอมรับผิดเลยนะคะว่าคุณเอกเป็นคนที่เราเซตขึ้นมาจริงๆเนาะที่แต่ว่าวีอยากจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีรางวัลที่1จริงนะคะมีคนถูกจริงส่วนคุณเอกก็ยอมรับจริงๆมันเป็นการเหมือน เราให้เขามารีวิวให้เราอันนี้ก็ขอยอมรับผิดจริงๆว่าเราไม่รู้ว่าคุณเอกเนี่ย คือทาง marketing เป็นคนจัดหามาให้เราเนาะเราไม่รู้แต่ว่าโอเคตรงนั้นในส่วนตรงนั้นน่ะ วีรู้เห็นด้วยเพราะวีมองว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดน่ะเราก็ทำงานกันเป็นทีมเราเชื่อใจทีมของเราว่าสิ่งที่ดีที่สุดมันต้องออกมาดีที่สุดรวมถึงทางมิสแกรนด์ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ตำแหน่งแล้วเราอยากให้ภาพ มันออกมาให้ชัด เจนขึ้นให้มันดูว้าว มิสแกรนด์รับตำแหน่งครั้งแรกก็มีผู้ที่จะไปมอบรางวัลเลยเช็คใบนี้จะเป็นวีเป็นคนไปขึ้นเอง
หมายถึงว่ามันใช่งวดเดียวกันไหม
เป็นงวดเดียวกันค่ะเป็นงวดเดียวกันค่ะการจะหาซื้อลอตเตอรี่ถ้า มันคือเราเคยคิดนะพูดจริงๆว่าเคยพูดกับเขาเคยคิดกับเขาว่าเราจะทำยังไงให้มันมีรางวัลที่หนึ่งก็เคยคิดแต่ว่าพอถึงณเวลานั้นน่ะมันไม่สามารถทำได้เพราะมันเร็วมากๆคือเราจะไปหารางวัลที่หนึ่งที่ไหนทันนะคะ ไม่มีการซื้อค่ะเรามีคนถูกจริง
เราได้มีการเซตอีกไหมครับหรือว่ามีแค่งวดนี้
มีงวดนั้นงวดเดียวค่ะส่วนงวดอื่นเรามีหลักฐานอยู่แล้วว่าเราโอนให้กับลูกค้าค่ะ หลายคนถามเข้ามาว่าคุณพรชัยคือใครเนาะก็จะเรียนแจ้งเลยว่าคุณพรชัยคือนายทุนหนึ่งใน หลายๆคนที่เข้ามาลงทุนกับวีส่วนวีลงแรง ทำไมวีถึงเป็นแค่พยานในเอกสารมิสแกรนด์วีก็ขอยืนยันว่าเพราะว่าทุกอย่างเรารับรู้เราบริหารด้วยแรงเราเป็นหุ้นส่วนที่ใช้แรงออกแรง ใช้กำลังส่วนคนที่บริหารเรื่องการเงินเขาก็ให้คำแนะนำสำหรับธนาคารการโอนเงินหรือกฎหมายต่างๆที่คอย support ทางวีค่ะวีคือเจ้าของหงทองค่ะ ขอยืนยันอีกครั้งแชทหลุดตัวนี้อันนี้ขอยอมรับเลยนะคะว่าเป็นแชทของทางบริษัทจริงๆแชทนี้หลุดออกไปได้ยังไงก็ คือ พนักงานเก่าคนหนึ่งที่แจ้งไปว่าเคยออกไปแล้วอะค่ะ ที่ออกรายการไปเขายังอยู่ในกลุ่มอยู่แต่วีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงยังอยู่ในกลุ่มอยู่ทั้งที่ออกไปตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว กลุ่มนี้มันก็อย่างที่เห็นนะคะหัวมันจะเขียนว่าโยนลิงก์ซึ่งกลุ่มนี้ก็ท่านก็อยู่ด้วยแต่ว่าท่านก็คือเหมือนดูเฉยๆไม่เคยพิมพ์อะไรเข้าไปเลยจนวันนั้นน่ะมันไม่ไหวจริงๆก็ยอมรับว่าวีมีผลกระทบค่อนข้างเยอะมีคำถามหลายคนมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันทำให้พนักงานเราเสียกำลังใจค่อนข้างเยอะแล้ววีต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากนายทุนเนี่ย ให้เขามาปลอบใจวีเองแล้วก็พนักงานคือวีรู้สึกเสียใจจริงๆนะคะที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ว่าวีก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้กับพนักงานเราเนาะเรายังอยากเชื่อมั่นว่าบริษัทที่เราทำเนี้ย มันดีที่สุดแล้วเนาะค่ะ